เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศ พระราชฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์ การกำหนดอัตราภาษีที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อก็คือพระราชฎีกา กำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในกฎหมายทุกๆฉบับนั่นแหละครับก็จะอยู่ในมาตราที่หนึ่งที่จะบอกว่าให้กฎหมายฉบับนี้ชื่อว่าอะไร มาตราที่สองครับก็จะเป็นวันที่มีผลใช้บังคับ ในพระราชฎีกาฉบับนี้เนี่ยบอกว่าให้มีผลใช้บังคับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ถัดจากวันประกาศก็คือวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในมาตราที่สามก็บอกว่าให้ใช้อัตราภาษีตามประเภทการใช้ประโยชน์หรือเงื่อนไขดังต่อไปนี้สำหรับการจัดเก็บภาษีตั้งแต่ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ปัจจุบันก็ใช้ ตามกฎหมายฉบับนี้ เรามาดูกันครับในเรื่องของอัตราภาษี นับตั้งแต่ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เป็นการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม ถ้าเป็นที่ดินที่ทำการเกษตรเนี่ย ที่มีมูลค่าฐานภาษีไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ล้านบาท คำว่าไม่เกินเนี่ย จะมี หนึ่งแสน สองแสน หนึ่งล้าน เจ็ดสิบล้าน แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ล้าน ใช้อัตราภาษีร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ นี่ในใน ในในฐาน ภาษีเนี่ย จะมีมูลค่าของ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตั้งแต่กี่บาทก็ตามครับแต่ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ล้านบาทเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เกิน เจ็ดสิบห้า ล้านแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้าน ศูนย์จุดศูนย์สาม เกิน หนึ่งร้อย ล้านแต่ไม่เกิน ห้าร้อย ล้าน ศูนย์จุดศูนย์ห้า มีมูลค่าภาษีเกิน ห้าร้อย ล้านแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน ล้าน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด และตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไปเสียภาษี ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่คือที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับการเกษตร ส่วนที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับที่อยู่อาศัยครับโดยแบ่งออกเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของเป็นบุคคลธรรมดาซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยและก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับเพราะที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคือมีที่ดินด้วยแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างด้วยคำว่าและเนี่ยก็คืออยู่ด้วยกัน มีมูลค่าไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาท ศูนย์จุดศูนย์สาม ครับอัตราภาษี เกิน ยี่สิบห้า ล้านบาทแต่ไม่เกิน ห้าสิบ ล้าน ศูนย์จุดศูนย์ห้า เกิน ห้าสิบ ล้านแต่ อ่ะเกินเกิน ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าหากว่าเป็นภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างเป็นบุคคลธรรมดาตามนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างครับ ที่เจ้าของเป็นบุคคลธรรมดาใช้เป็นที่อยู่อาศัย และก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนบ้าน คือเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ไปอยู่ที่นั่น มูลค่าของภาษีไม่เกินสี่สิบล้านบาท ตั้งแต่หนึ่งแสน สองแสนตั้งแต่ไม่ถึงแสนหรือหลักหมื่นเนี่ย ก็ใช้อัตราภาษีนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ ถ้าเกินสี่สิบล้านบาทแต่ไม่เกินหกสิบล้าน ศูนย์จุดศูนย์สาม เกินหกสิบล้านแต่ไม่เกินเก้าสิบล้าน ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ ถ้าหากว่ามูลค่าภาษีเกินหกสิบล้านบาท ใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง และกรณีที่ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยกรณีอื่นจากการใช้ประโยชน์ เป็นที่อยู่อาศัย ตามข้อกอไก่ขอไข่เนี่ย มาดูครับ คำว่าเป็นเป็นเป็นประโยชน์ กรณีอื่นเนี่ยเช่นเอามาเป็นร้านขายของชำเอามาเป็น ห้องเช่าหรือเอามาเป็น บ้านบ้านเช่าหรือทำประโยชน์อื่นน่ะนะครับ ในฐานไม่เกิน ห้าสิบล้านบาทภาษี ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ เกินห้าสิบล้านแต่ไม่เกินเจ็ดสิบล้าน ศูนย์จุดศูนย์สาม เกิน เจ็ดสิบล้านแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยล้าน ศูนย์จุดศูนย์ห้า เกินหนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่ง มาดูที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์อื่นครับ นอกจากข้อหนึ่งหรือข้อสอง ไม่เกินห้าสิบล้านใช้ฐานภาษีอัตราภาษี ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม นะครับ คำว่าประโยชน์อื่นเนี่ย เป็นคำที่มีความหมายอย่างกว้างเดี๋ยวไปดูขยายความในกฎกระทรวงนะครับ มูลค่าของฐานภาษีที่เกินห้าสิบล้านบาทแต่ไม่เกินสองร้อยล้านบาทใช้อัตราภาษี ศูนย์จุดสี่ มูลค่าภาษีเกินสองร้อย สองร้อยล้านบาทแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาท ศูนย์จุดห้า ภาษีเกิน หนึ่งพัน ล้านแต่ไม่เกิน ห้าพัน ล้าน ศูนย์จุดหก ภาษีเกิน ห้าพัน ล้านขึ้นไป ใช้อัตราภาษี ศูนย์จุดเจ็ด มาดูในวงเล็บสี่ครับ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ทำประโยชน์ตามสภาพ หรือตามควรแก่สภาพ ไม่เกินห้าสิบล้าน ศูนย์จุดสาม ถ้าคือมีที่ดินและไม่ใช้ประโยชน์เนี่ยเสียภาษี ศูนย์จุดสาม ในมูลค่าที่ไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะครับแต่หากว่าเกินห้าสิบล้านบาทแต่ไม่เกินสองร้อยล้านบาท ศูนย์จุดสี่ ครับ สองร้อย ล้านบาทแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน ล้าน ศูนย์จุดห้า ก็แพงขึ้น นะครับแล้วก็ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพัน ล้านขึ้นไปเกิน หนึ่งพัน ล้านแต่ไม่เกิน ห้าพัน ล้าน ศูนย์จุดหก เกิน ห้าพัน ล้าน ศูนย์จุดเจ็ด นี่ถือว่าเยอะขึ้นต้องต้องต้องใช้ประโยชน์นะครับ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ ท่านที่มีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ท่านสามารถที่จะ สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นช่องทางในการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีคำถามมีข้อสงสัยหรือดาวน์โหลดพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับถ้าหากว่าท่านกดเพิ่มเพิ่มเข้าไปแล้วยังไม่เห็นข้อมูลที่ท่านอยากได้เนี่ยก็ทักมาว่าขอพระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแอดมินส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์นี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์เรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ